สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปรีวิวรองเท้า Adidas Gazelle สีฟ้านะครับ Adidas Gazelle เนี่ยก็จะมีหลายรุ่นด้วยกันนะครับ มีรุ่น 85 ที่วางอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีรุ่น Indoor ที่พื้นตรง midsole เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีรุ่น Gazelle ปกติอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย 85 นะครับ รุ่นปกติที่ไม่มี 85 เนี่ยลิ้นรองเท้ามันจะค่อนข้างยาว แล้วก็ทรงรองเท้าเนี่ยมันสวยสู้เจ้ารุ่น 85 ไม่ได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อคู่นี้มาซึ่งราคาแพงกว่าเยอะเลยแหละ รุ่นนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 4,500 นะครับ ส่วนรุ่นที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย 85 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 3,800 รุ่นนี้เนี่ยคือไม่ใช่เป็นคู่แรกของผมนะครับ คือผมเนี่ยเคยมี Adidas Gazelle มาแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่ได้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ แต่มันจะคล้ายๆกันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยที่ผมมีเนี่ยมันจะเขียนว่า Adidas Gazelle ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมซื้อมาประมาณ 10 ปีที่แล้ว แล้วก็คือใส่มาจนมันพังอะนะครับ ใส่จน midsole หลุดอะผมก็เลยทิ้งไปเรียบร้อย แล้วก็ซื้อคู่ใหม่เป็นคู่นี้แทนนะครับผมสีเดิมเลยไซส์เดิมเป๊ะ ก็คือไซส์ 43 นะครับผม ในเรื่องของการเลือกไซส์เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครเคยใส่ Adidas Samba มาก่อนนะ Adidas Gazelle เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ใหญ่แล้วก็กว้างกว่า Adidas Samba เยอะเลยนะครับ ผมเนี่ยใส่ไซส์เดียวกับ Adidas Samba นะ เจ้าคู่เนี้ยคือเหลือข้างเท้าอ่ะเยอะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็เหลือเยอะนะครับผมก็เวลาใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะหลวม แต่ว่าก็ไม่มีปัญหามากนะครับ เพราะว่าแก้ด้วยการผูกเชือกแน่นๆเนี่ยมันก็ช่วยได้นิดนึงนะ แต่มันก็ยังหลวมอยู่ ผมก็แนะนำว่าซื้อลดไซส์ลงสักครึ่งไซส์นะครับ หรือไม่ก็ไซส์หนึ่งเลยก็ได้นะครับ คือรองเท้าเนี่ยมันเหมาะกับคนเท้ากว้างคือมันใหญ่ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องวัสดุของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ช่วง upper เนี่ยจะเป็นหนังกลับหมดเลยนะครับผม แล้วก็ตรงเชือกรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ จะไม่ได้เป็นสีฟ้าเหมือนกับสีหนังกลับนะครับ คือมันจะเป็นคนละโทนกัน คือตอนแรกเนี่ยผมกะจะซื้อมาแล้วคิดว่ามันแถมเชือกสีขาวมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าสรุปคือไม่มีเชือกให้นะครับ คือต้องซื้อเชือกสีขาวเนี่ยแยกเอานะครับผม แล้วก็ตอนแรกเนี่ยกะจะเปลี่ยนเป็นเชือกสีขาวเพราะรู้สึกว่าน่าจะสวยกว่านะ เพราะว่าคู่เก่าผมเนี่ยก็เป็นเชือกสีขาวนะครับ แต่พอใส่ไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ดูดีเหมือนกันนะ แล้วก็ให้อารมณ์แบบอีกอารมณ์นึงอะกับเชือกสีขาวอะรู้สึกว่าดีไปคนละแบบ คู่นี้เนี่ยก็มีให้เลือกหลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินเขียวนะครับ สีแดง สีม่วง สีชมพูนะครับ คือสีเยอะมาก ในเว็บของ Adidas เนี่ยก็น่าจะมีขายอยู่นะคู่นี้ หรือถ้าใครไม่ชอบรุ่น 85 ก็ซื้อรุ่นปกติก็ได้นะครับ ไปลองดูที่ร้านเนี่ย ลองดูดีกว่าว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน แต่ความรู้สึกผมเนี่ย ผมชอบรุ่น 85 มากกว่า แต่ว่า feeling เวลาใส่เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่าทรงมันจะต่างกันนิดนึงนะครับผม แล้วก็ outsole ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะสกปรกนิดนึง ตอนแรกมาเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้ก็เละไปแล้ว เพราะว่าใส่ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ insole ของรองเท้าคู่นี้ก็ ไม่มีอะไรครับ เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ เขียนว่า Adidas ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวจะใส่ On feet ให้ดูนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ